สอน
อืม
ถ้าจะบอกว่าวันนี้เราไม่มีการเรียนไม่มีการสอนไม่มีงานวิจัยที่ในเชิงของอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็บอกมโนอย่างเดียว
ๆ ค่ะ
ฝันเอาอย่างเดียว
อืม
การการทำเรื่องพวกนี้การผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยอย่างน้อยใช้เวลาประมาณสิบปี
ค่ะ
มีงานวิจัยมีการสร้างบุคลากรและมีมีการการนำเอาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมาสู่กระบวนการทำจริงในเชิงอุตสาหกรรมเราถึงจะขายได้เพราะทุนทุนคุณบอกคุณออกแบบยางไปในสเปคของไทยไม่ใช่ของไฟสโตนบริดสโตนอะไรเนี่ยนะ
อืม เออๆ ค่ะ
แล้วเกิดไประเบิดเขาตายทำไงอ่ะ
อืม ความรับผิดชอบ
อาคารรับผิดชอบเป็นยังไงคุณบอกว่าคุณไปทำแพขนานยนต์ใช้ยางทำอยู่ๆมัน
ค่ะ
ยางมันย่อยตัวเองจมน้ำตายหมดทำไง
อืม
อันนี้คือกระบวนการที่จะต้องคิดการผมบอกว่าก็บอกมโนไปได้คุยกันไปได้นะแต่จริงๆผมมันอีกนานอีกนานนะฮะเพราะวันนี้เรายังเริ่มมาบอกรื้อฟื้นเรื่องโครงสร้างการศึกษาใหม่หมด
ค่ะ อืม ค่ะ
หืม
ไอ้คันรื้อใหม่เนี่ยว่าสร้างสร้างพันคนพันใหม่ในเรื่องการศึกษานี่นะ
อาใช่
อย่างน้อยๆภาคบังคับก็สิบสองปี
ค่ะ
แล้วต่อยอดอีกสี่ปีแต่ยอดเทคโนโลยีเทคโนโลยีอีกสองปีสิบหกปี
ค่ะ ค่ะ อะ กลับมาสรุปในเรื่องของรัฐธรรมนูญก่อนนะคะ
<laughs> ยังมองมาแล้ว
อาจารย์หมอคะ
ครับ
ครับ
สรุปณตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของกระบวนการนะคะ
ครับ
ยังไม่ได้เป็นการสรุปเสร็จเรียบร้อยว่าจะใช้หรือจะไม่ใช้
ครับ ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการวิจารณ์แล้วเสนอแนะยังไงคะ
เสนอแนะนะ อย่าเถียงกัน
อย่าเถียงกัน
เพราะว่าตอนจบอ่ะ คุณโหวตลงประชามตรงมติอะไรมันไปเหลืออยู่สองสองสองคือหนึ่งนะ ไปอยู่ที่คสช กับ คณะรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
เออซึ่งเป็นพวกเดียวกันเลยนะ
ครับ
อืม
คุณเถียงกันใหญ่เถียงกันใหญ่เลยนะพอถึงเวลาส่งมา อีสองคนอีไปคุยกัน
ค่ะ
อีบอกไม่เอา
ไม่เอาจบ
อา
จบ
อืม
ทำไม
ค่ะ
<laughs>
เดิมทีนะฮะเดิมทีร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่ผ่านด้วยเหตุสามประการ
คือ อะไรบ้างคะ?
ประการที่หนึ่งคือมันทะเลาะกัน ปรากฏว่า <laughs> ดาวมันช่วย
ค่ะ
นักการเมืองก็เล่นการเมืองกันก็อวยกันไปคราวนี้มันยอมไม่ผ่านนะ
อืมๆ
เออเออมัน
อืม
เฮ้ยจอยผ่านแล้วแล้วท้ายที่สุดนะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยกรรมการยกร่างมันมันพ้นวาระเลยนะ
อืม
อืม
มันจะหักดิบไง
ใช่
จะหักดิบเลย
ค่ะ
จับยัดยัดใส่เลยก็โอเคฉะนั้น อันแรกนี่ไม่ฟาวแน่
อา ค่ะ
สภาล่างเนี่ยสภาสองสามสภานี่ไม่ไม่นั้นจะส่งร่างขึ้นไป ก็จะไปตรงตรงตรงก่อนจะส่งร่างมันจะมีเงื่อนไขอันหนึ่ง
ค่ะ คือ
ประชาประชาพิจารณ์หรือไม่ประชาพิจารณ์
ประชาพิจารณ์ ค่ะ
หรือลงลงมติลงประชามติหรือไม่ลงประชามติ
อ่า อ่า
คืออา
นี่คือประเด็นอีกอันหนึ่ง
อา
ซึ่งเป็นประเด็นร้อนมาก
ค่ะ
ไม่ร้อนหรอกเย็นเจี๊ยบเลย
และ เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปสู่สู่คสช
ค่ะ
เอาหรือไม่เอา
อืม
ฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้โอกาสแท้ง แท้งแท้งตั้งแต่ตั้งแต่สามเดือนแรก
ค่ะ
กับหกเดือนต่อมาแล้วก็เก้าเดือนไม่ไม่ไม่คลอด
ค่ะเออ เออ สรุปแท้งแท้งตั้งแต่
ผมจะบอกให้รู้ไหม
สาม เดือนแรก
ทำไมถึงไม่มีประชามติแง่แง่แน่นอน
ครับ ครับ
ทำไม?
ประชามติต้องใช้เงินเท่าไหร่
ครับ
อืม
ประชามติต้องใช้เงินเท่าไหร่
ครับ
เข้าเลือกตั้ง
ไปเปิดคลังไทยสิ
อืม
ว่ามีเงินเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่มีตังค์
ค่ะ
มีเงินเท่าไหร่
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เราจะกู้เงินเนี่ยนะ
เออ
มันจะมันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้ว
เออ
ค่ะ เออ
มันกู้ไม่ได้
ค่ะ
เออ
นั่นหมาย นั่นหมายความว่า สาม เดือนแรกก็ ก็แท้งไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมาถึงตรงช่วงประชาพิจารณ์ประชามติไม่ต้อง
คือตอนนี้หลวงอ่ะ หลวงเนี่ยเอาเงินไปใช้อย่างอย่างที่อยากจะใช้อ่ะ มันยังเต็มมือเลย ยังจะเอา สองพัน ล้านไปทำประชามติเอ้ย
เอาตังค์ที่ไหน?
ไม่มีตังค์ แล้วก็ไม่ทำหรอก
อืม
ค่ะ
อืม
อ้าว แล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ กรณีเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของตลก เป็นเรื่องของการแสดง เป็นเรื่องของละคร
ไม่ตลกก็ต้องทำไม่ทำก็ผมบอกแล้วไง
ค่ะ
พวก
ประเทศ
พวกนักล่าไม่ยอม
นักล่า อา
บอกเองต้องเลือกตั้งพอบอกเลือกตั้งก็กำลังร่างรัฐธรรมนูญไงร่างเสร็จแล้วจะเลือก
ค่ะ
มันก็ทำแน่นะเว้ยแน่แน่
อืม ๆๆแต่ต้องผ่านนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอร่างเสร็จเฮ้ยรัฐธรรมนูญร่างมาไม่ดีข้าขอร่างใหม่
อื
เออ
ม
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะไอ้ไอ้เรื่องรัฐ ถามผมส่วนตัวนะฮะผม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 ไม่เอา
ค่ะๆ เป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ผมเอาประสบการณ์ทั้งหมดทิ้งไปเลย
อืม
ทายตามดวงเลยไม่ผ่าน
เหรอคะ ตามดวงใช่ไหมคะ
ไม่ผ่านครับ
เขาอ้างอะไรไม่ผ่าน
ไม่ต้อง ไม่ต้องมีหลักการอื่นแล้วนะอา
ประสบการณ์ไม่ต้องพูดประสบการณ์ทางการเมืองทางการทางกฎหมาย
ไม่ต้อง
ทางสังคมเนี่ยทิ้งไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ทายแล้วไม่ผ่าน
ค่ะ
ตัวจะบอกให้นะ
ตรงกับอาจารย์หมอ
ไอ้นักล่าเขาบอกว่าข้าจะไม่ซื้อปลาเอง
ใช่
อ่า
นะวันนี้เขาว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
อ่า
โอ้น่ารักมากเลย เถอะเราขายปลาแค่สามหมื่นล้านเอง
ครับ
มันไอ้ยุโรปมันซื้อปลาเราไปกินอ่ะสามหมื่น
อืม
ครับ
ล้านเอง
เรานำเข้าเยอะกว่าอีก
วันนี้รัสเซียเขาบอกเขาจะซื้อแทนเนี่ย
เออ
ค่ะ
เออ แล้วก็พาณิชย์ไปดูที่ อี ยู ไม่ซื้อจะไปขายใครบ้างไอ้สามหมื่นล้านเนี่ย
อา
อ่า
ค่ะ
เออ ตกลง
ตกลงตกลงอาจารย์อาจารย์หมอจะเอาประเด็นเรื่องปลาอย่างเดียว
เขา ไม่ก็ ตอนนี้ไอ้นักล่ามันบังคับเราบังคับเรื่องเดียว
ใช
อ้าวไม่ไม่คือคือผมผมมองว่ารัสเซียเนี่ยยังไงรัสเซียเนี่ยเขาก็ซื้อหมด
่ๆๆ ตอนนี้กำลังตีรวนเรื่องเดียวค่ะ
เออ
ค่ะ
หกหมื่นล้านเขาก็ซื้อ
เออแต่ทีนี้เขา
อืม
เพราะเพราะเพราะเขาได้ดุลการค้า
ก็บอกว่า เขาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะมีมีคราวหนึ่งรัสเซียซื้อข้าวแล้วมันชักดาบเรานะ
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
กว่ามันจะใช้เงินเราทวงมันตั้งสิบปีนะ
อื
อาจารย์ไม่เป็นไรอาจารย์หมอ
ม
อืม
ทำไมอะคะ?
ไม่เป็นไรเมื่อ เมื่อก่อนนะรัสเซียเขาจน
ค่ะ แต่
อืม
เขาลำบากวันนี้เขาเริ่มรวยแล้ว
ตอนนี้
และ
อืม
อืม
ที่สำคัญที่สุดเวลาเขาส่งออกคนของเขามาเนี่ยมันทำงานในประเทศไทย
อืมค่ะ
แล้วอินคัมมันกลับไปมากกว่าสามหมื่นหกหมื่นล้าน
อืม
อ๋อ
และรายได้ในประเทศไทยมันก็เกิดขึ้น
อ
คราวนี้เขาไม่ชักืดาบ
อ๋อ
ม
เราหรอกเขาชักดาบเราก็กำไร
อ๋อมีหน้ามันบอกว่าเอ็งก็ซื้อเครื่องบินค่าจี
ค่ะ
เอ
เอ็งก็ซื้อรถถัง
อ
อใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ค่าจีเออ
า
เพราะเพราะตอนนี้เขาได้ดุลการค้าไง
ค่ะ
เขาคือพอยิ่งถ้าประเทศไทยประกาศไม่ไม่ต้องมีวีซ่านะโอ้โหคนรัสเซียนี่เข้ามาโดย
อืม
อืม
เฉพาะผู้หญิงเนี่ย
เฮ้ย
แกก็มาหางานทำในประเทศไทย
เฮ้ ย
อ่ะก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นค่ะขอตัดประเด็นค่ะ
เพราะเราจะเป็นเราจะเป็นอาเซียนไงภาษามันก็ต้องฝึกไง
อ๋อต้องมีการแลกเปลี่ยนต้องแลกเปลี่ยนกัน
เป็นเรื่องเดียวที่เรื่องเดียวที่มันไม่ sanction นะไอ้นักล่ามันไม่ sanction นะเรื่องนี้
ใช่ทีนี้สรุปสรุปค่ะอาจารย์ขาจะหมดเวลาช่วงนี้แล้วค่ะสรุปว่าตอนนี้สำหรับประชาชนท่านผู้ชมที่กำลังดูเราอยู่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันประชาชนคนไทยควรจะติดตามอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ควรจะติดตาม แล้วแล้วผมก็คิดว่าต้องยืมคำพูดของท่านอดีตประธานรัฐสภาคือประสิทธิ์กาญจนวัฒน์
ค่ะ ค่ะท่านว่ายังไงคะ
ถ้าถ้าดูสามคำเนี่ยนะฮะ
อืม
ยุ่งตายห่า
อุ้ย
อืม
ค่ะ
ท่านบอกจริงจริง ยุ่งตายห่าสามคำเนี่ย
ค่ะอาจารย์หมอค่ะ จะบอกกับท่านผู้ชมว่ายังไงกับกรณีของการติดตามเรื่องรัฐธรรมนูญ
ผมจะบอกให้นะตอนจบอะ ตอนนี้ผมนึกได้อย่างเดียว ไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญหรอก
หึ
ไม่ต้องมีอ่ะ
ทำไมคะ
ท่านนายกใช้เลยมาตราสี่สิบสี่บอกต่อไปนี้มีอันเดียว
อ่าจบ
มาตราสี่สิบสี่อย่างเดียว
จบจบจบ
ค่ะ
จบ
จบ
อ่า
เออใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฝรั่ง
ใช้ได้เฉพาะในประเทศไหมอ่ะแล้วเวลาจะไปสื่อสารกับประเทศอื่นล่ะคะ
เออ อ่าเวลาฝรั่งบอกนี่บอกให้กฎหมายประมงเนี่ย บอกมาสิบห้าปีแล้วทำไมไม่เสร็จ
อืม
อืม
เดี๋ยวใช้สี่สิบสี่เสร็จ
จบว่ามันโอเคเลยนะ
อืม
พรุ่งนี้เสร็จเลยนะมัน
อืม
มันโอเค
มันโอเคเลยนะเออ
อ่า
อ่
เออ
มันไม่เห็นพูดว่าเผด็จการเลย
า
เออมันไม่เห็นพูดว่าเผด็จการอ่ะเออ
เออแล้วมันก็ไม่ตั้งข้อสังเกตมันมาชะลอมา
แล้ว
อ่า
ไอ้
ชะลอมา
ไม่ใช่
การบิน
ชะลอ
ประชาธิปไตยนะ
ไอ้การบินอะไรต่ออะไรน่ะเฮ้ยเดี๋ยวใช้สี่สิบสี่จบ
เออ
อ่า
ค่ะ
แล้วมันมันถามเฮ้ยแล้วไอ้ซีซัวให้ใบอนุญาตไปอ่ะ
อืม
อ่า
ก็เลิกไปห้าบริษัทแล้วไงเออ
อ่า
อ่าใช่
ไม่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์เลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าค่ะ
ใช้สี่สิบสี่เลยเฮ้ยเขาซีซัวอนุมัติเลยเลิกเลิก
อืม
เลิกเลยนะ
ค่ะจบเลย
แล้วไอ้โดนเลิกไม่เห็นกล้าฟ้องศาล
อืม
อืมใช่ไม่กล้าไม่มีไม่มีแอะสักคำด้วย
โอ้ เพราะฉะนั้นเราประชาชนไม่ฟังอะไรนายกครับใช้สี่สิบสี่อย่างเดียวนี่เนี่ย
อย่างเดียวเลย
ค่ะ
เอออย่างเดียว
ไม่ไม่เผด็จการนะ
ไม่ไม่ไม่
นะ
ทั่วโลกยอมรับได้
เขาไม่ตั้งข้อสังเกตแม้กระทั่งเรื่องมามาเชเรมาเชลอใช่ไหม
เออ
มันก็บอกไม่ไม่ไม่ใช่สี่สิบสี่ไม่ใช่มาเชลอ
อืมอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นเรื่องการใช้อำนาจทางบริหารควบคู่กับ
ไม่ใช่เหรอคะ
เป็นมาตราที่กำหนดในรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้วเอ
นิติบัญญัติ อ่า อ่า
อ
อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เผด็จการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คืออยากบอกว่าให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปเลย
ครับ
อ่ะ
คือทั่วโลกยอมรับได้
อืม
แล้วคนไทยที่ไม่ยอมรับล่ะคะ
คนไทยไหนไม่ยอมรับ
คนไทยบางส่วนที่ไม่อยากให้ใช้มาตราสี่สิบสี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็พาไปคุยเจ็ดวัน
ค่ะ
เขาพาไปคุยได้เจ็ดวัน
เออคราวนี้เขาไม่คุยเลยไอ้ไอ้นั่นอุตส่าห์เตรียมเสื้อผ้าไปเพื่อความไม่ประมาท
อืมออกมาก็ยอมรับได้
อ่า
ค่ะ
เออทหารก็ว่าเอามาทำไม เอาเพื่อความไม่ประมาท อืมเขาเขาเขาหัวเราะนะ อืม เที่ยวหน้าไม่พลาดเลยเตรียมไว้เลยนะเจ็ดชุด
อืม เจ็ดชุดเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดชุด
เออ
ตอนตอนนี้เขาใช้ซาวบาวใส่นะ
เออ
ทำไมคะ
อัดเพลงชาติแล้วก็ร้องไม่ไม่ให้ผิดเลย
อ๋
เออ
ทั้งจังหวะทั้งทำนองทั้งเนื้อหานะเขารู้แล้วว่าเขาไปคราวนี้เขาต้องแม่นมากเพลง
อ เหรอคะ
เออ
ชาติครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเรื่องนี้
เรื่องรัฐธรรมนูญยังไม่จบนะคะจบแค่ประเด็นเรื่องของสามคำเท่านั้นคือเรื่องของประชาชนพลเมืองแล้วก็ราษฎรนะคะมีนัยยะในการที่วิทยากรทั้งสองท่านตีความนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะส่วนในอนาคตจะเป็นเช่นไรสามคำนี้จะยังปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญหรือเปล่าก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามเรื่องนี้ก็
ครับยังไม่จบ ครับ
คงต้องรอดูกันต่อๆไปว่าสรุปว่าจะผ่านหรือจะไม่ผ่านนะคะก็ไม่เกินเมษายนนี้ก็จะรู้เรื่องค่ะว่าปีหน้าเราจะได้เลือกตั้งหรือเปล่านะคะหรือว่าเกมการเมืองจะเป็นเกมต่อไปหรือจะเป็นการกระทำเพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติคงอยู่แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของความเป็นชาติไทยนะคะ ส่วนต่อไปค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่แล้วเราจะกลับมาพูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญอยู่แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธด้วยนะคะการที่จะบวชพระไม่บวชพระสิทธิ์ข้อแม้ข้อจำกัดของการที่จะ มีบุตรเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะแล้วก็จะมาบวชเป็นสามเณรก็ตามแต่หรือว่าจะเป็นภิกษุก็ตามแต่เป็นพระก็ตามแต่จะมีข้อแม้อะไรยังไงบ้างพักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการสามัคคีประชาชนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสามัคคีประชาชนนะคะเมื่อสักครู่ค่ะพัชชาทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะแต่เราจะไปว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาค่ะตอนนี้มีประเด็นในเรื่องของพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วคือมีหลายเรื่องมากเลยเป็นเรื่องของพฤติกรรมแปลกๆของพระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นตัวแทนในการที่จะดำรงไว้ซึ่งศาสนาพุทธแล้วก็มีหน้าที่ในการเผยแผ่เผยแผ่ธรรมะเผยแผ่ศาสนาพุทธออกไปสู่ประชาชนคนไทยแต่ว่ามีพฤติกรรมแปลกๆมากมายณวันนี้ พระภิกษุหรือว่านักบวชก็ตามแต่แล้วแต่ว่าจะเรียกในแต่ละระดับ ถูกเคลือบแคลงแล้วก็ถูกสงสัยโดยคนไทยว่ามีความประพฤติเหมาะสมไหมมีคุณสมบัติเหมาะสมไหม มีสภาวะทางจิตใจหรือว่าสภาวะทางอารมณ์เหมาะสมในการที่จะมาเป็นผู้สืบทอดแล้วก็เผยแผ่ศาสนาพุทธหรือเปล่า วันนี้มีพระมากมายหลายรูปที่มีบุคลิกไปในทางที่ไม่ระบุเพศชัดเจนว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าก็เป็นพระ คำถามมากมายว่าวันนี้คุณสมบัติของพระ สิ่งสำคัญที่สุด เกี่ยวกับเรื่องของเพศหรือเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะในการแสดงออกซึ่งเพศที่ติดมาตั้งแต่ตอนเกิดของตัวเองหรือเปล่าอาจารย์หมอมองยังไงคะ
จริงๆเนี่ยนะผมบอกให้ศาสนาพุทธเราเราจะบวช เอา ต้องกุลบุตรนะไม่ใช่กุลธิดานะกุลบุตรที่จะมาบวชพระเนี่ย
อืม ค่ะ
สมัยก่อนนะนะ ก็ต้องไปนุ่งขาวห่มขาวอยู่วัดก่อนนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปท่องคำขอบวชนะ ท่องคำขอบวชต้องท่องได้หมดเลยนะ ไม่ใช่จะไปบวชแล้วต้องให้พระบอกแล้วก็พูดตามพระทีละคำทีละคำนะ
เออ ๆ มีพระผู้นำ
เออ แล้วก็ต้องแปลได้ด้วย
อืม
แปลได้
ค่ะ
แล้วก็อุปชาท่านอุปชาก็ต้องดูด้วยนะ คือ มีอยู่ข้อหนึ่งอะ ที่ต้องถามเลยไหม
อืม
แกเป็นบัณฑะหรือเปล่า
บัณเดาะแปลว่า
บันแปลว่าแกเนี่ยมีเพศสองเพศอยู่ในตัวแกเองหรือเปล่า
ค่ะ
เออคือว่าผู้ชายก็เป็นผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
ไม่ให้บวช
ค่ะ อ อันนี้หมายถึงในเรื่องของสภาวะจิตใจ
ไม่ตัวเลยเป็น
คือหมายถึงว่าแปลงเพศ
ร่างกายเลย ร่างกาย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า แต่เกิดไม่มีแล้วอยู่ๆไปเนรมิต
อืม
หน้าอกหน้าใจเป็นผู้หญิงอย่างเนี้ยก็ไม่น่าจะได้หรอก
ค่ะขออภัยนะคะ แต่ว่าอวัยวะเพศยังไม่มีการแปลง
มา
ได้ไหม?
มา หน้าอกหน้าใจก็ถืออวัยวะเพศนะจ๊ะอ
อ๋อ อา เป็นการระบุถึงความเป็นหญิง
ืม อยู่ๆหน้าอกมาเป็นผู้หญิงมันก็ใช่แล้วล่ะ
อา
เสร็จแล้ว อ่ะอย่างเนี้ยพระอุปัชฌาย์ไม่ต้องถามก็ไม่ไม่บวชให้หรอก
ค่ะ
เหมือนกับเกณฑ์ทหารก็ไม่ไม่เอามาเป็นทหารหรอกใช่ไหม
อืม ๆใช่ ค่ะ
เสร็จแล้ว อันเนี้ย บันดาหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะแต่ว่ามีคำละมนุษย์โสสิเนี่ยถามเป็นมนุษย์หรือเปล่า
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
อามะพันเตนะ ไหม
อืม
แล้วก็ตอบตอบว่ามนุษย์โสสิ
อามะพันเต
ใช่ไหม
ท่านเป็นมนุษย์หรือไม่ตอบพระชาพระข้าเป็นมนุษย์
เออ เราต้องตอบว่าไง
อามะพันเต
ถ้าตอบว่าถ้าหาก
ถ้าท่านนัตถิก็ไม่ไม่บวชแล้ว
เออ ใช่ไหมถามเป็นนาคหรือเปล่าเออมาเออ
อานาโคสิ อันตอนนี้นัตถิพันเต
แล้วเราบันดอกว่าถามตรงไหนไม่รู้ผมผมจำไม่ได้
มันดอกไม่บอกไม่ถามแต่ไม่อยู่ใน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 ถ้าจะตรวจอยู่
นะไหม
อืม
เออ
นะครับ
ค่ะ อาจารย์หมอต่อค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอพอมาอย่างเงี้ยพอมาอย่างเงี้ยตรงเนี้ย ของเราก็ หลังๆเนี่ยพระอุปัชฌาย์ ความจริงจะเป็นอุปัชฌาย์ได้มีเงื่อนไขเยอะแยะหมด แล้วได้ลูกศิษย์ที่ไปรับใครมาบวชแล้ว เจ้านั่นประพฤติผิด อุปัชฌาย์รับผิดชอบนะ
อืม
ต้องรับผิดชอบจริงๆนะ ทุกวันนี้ไม่เห็นมีอ่ะ ก็อ่ามันกินเหล้าเมาเอาไปอุปัชฌาย์จับสึก
ค่ะ
เฮ้ยไม่สึกอุปัชฌาย์มั้งอ่ะ
ก็ปัจจุบันมันมีแต่อุปชาไก่อุปชาเป็ด
อุ้ย
หมายความว่ายังไงคะ?
ก็เอาไข่มาฟักออกแล้วให้เลี้ยงไง